สวัสดีครับ สวัสดีทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ <coughs> สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ก็นี่นะครับ อยู่กับควานดุ๊กครับวันนี้พามาดูนะครับผม นี่นะครับชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกันครับควานดุ๊กก็เหมือนกันครับผมอ่าเพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งเสร็จเอาพลั่วมาหนึ่งด้ามนะครับ มาช่วย ตักทรายนะครับตักทรายตักดินนะครับผม อ่านะครับผม ก็จะมีอยู่สองกองนะครับผมควานดุ๊กก็มาช่วย ก็เพิ่งวางมือนะครับก็เลยมีโอกาสมาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับนู่นนะครับ กันทางน้ำนะครับผมนี่สองที่นะครับ เนื่องจากน้ำได้เริ่มเข้าสู่ตัว วัดแล้วนะครับผมนี่นะครับ ก็ ถ้าเข้ามาเยอะๆนะครับก็อาจจะเข้าไป เข้าไปถึงที่หมู่บ้านนะครับผมหมู่บ้านอยู่ทางนี้นะครับผม ก็มีเปอร์เซ็นต์นะครับมีเปอร์เซ็นต์ อาจจะท่วมหมู่บ้านได้นะครับผมนะครับ ก็เลย มาช่วยกันนะครับมาช่วยกัน ชาวบ้านนะครับเป็นจิตอาสานะครับผมนะครับคือ ผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านก็ประกาศนะครับประกาศ ให้มาช่วยกันนะครับก็มาโดยที่ แล้วแต่ความสะดวกนะครับผมวันนี้ก็ถือมามาเยอะกันมากเลยนะครับผม เพราะว่า เป็นทางทางทางน้ำ ทางน้ำทางเดียวนะครับผมที่น้ำเข้ามาแล้วก็ สุ่มเสี่ยงที่สุดนะครับผม ถ้าน้ำเยอะจริงๆก็ถ้าท่วมหมู่บ้านก็จะท่วมตรงนี้ก่อนนะครับตรงที่ควานดุกยืนนะครับผม ดีนะครับ ก็ น่าจะประมาณสองร้อยกระสอบครับผมใส่ไปก่อนสองร้อยกระสอบนะครับ สำหรับกระสอบนะครับผม <laughs> ควานดุกเป็นคนตักนะครับควานดุกเป็นคนตัก ได้พลั่วมาด้วยนะครับผมวันนี้เอาพลั่วมานะครับเพราะว่าที่บ้านช้างมีพลั่วนะครับก็ต้องเอาพลั่วเอาตัวเองมีอะไรที่ อ่าพอใช้งานได้ก็เอามานะครับผม นี่ก็ <laughs> ถ้าจะแบกก็ <laughs> อ่ามันจะมีคนแบกอยู่แล้วนะครับผมนะครับมีคนแบกอยู่แล้วก็ เหลืออีกไม่เยอะนะครับผมนะครับสักพักก็เสร็จนะครับ ก็แบ่งเป็นหน้าที่หน้าที่กันไปนะครับผม นะครับ นี่ก็พามาดูนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือดินอยู่นะครับเหลือดินอยู่ แต่กระสอบหมุดนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมช่วงเย็นๆนะครับผม คนก็ถือว่าเยอะนะครับผมนะครับชาวบ้านมาช่วยกันนะครับผม นะครับ เพราะว่าถ้าว่าปล่อยไว้อย่างนี้นะครับอาจจะทำให้น้ำท่วมเร็วขึ้นนะครับผมนะครับ ก็จะเสียหายกันหลากหลายอย่างเลยนะครับ แต่ว่าถ้าว่าท่วมจริงๆก็วัดก็จะโดนท่วมก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม ชาวบ้านนะครับ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็หาที่ถ่ายคลิปก่อนนะครับ <laughs> ถ้าว่าไปยืนถ่ายตรงคนเยอะๆก็ไม่เหมาะนะครับผม เออเอออู้มดกัด เอออู้ดูมดกัดนะ <laughs> ควันดุกยืนยังไงให้มดกัดนะครับ ก็ ขอดุกก็ขออนุญาตลาพ่อแม่ไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ <laughs> มดกัดนะครับ